เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเรา คือเวอร์ชั่นที่เราเป็นตัวเอง ธรรมชาติของคนเราชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น และคิดเอาเองว่าเราดีกว่าคนอื่น หรือเราด้อยกว่าคนอื่น การคิดว่าตัวเราเองดีกว่าคนอื่น ดูเหมือนจะดี แต่บางทีก็ไม่ดี เพราะมันทำให้เราลืมตัวและดูถูกคนอื่น กลายเป็นคนที่ไม่พัฒนาตัวเอง แต่การมองว่าเราด้อยกว่าคนอื่น ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดี เพราะการมองตัวเองว่าด้อยกว่าคนอื่น ทำให้เรารู้สึกถึงการบั่นทอนกำลังใจ และไม่ปรารถนาที่จะเดินตามความฝันอีกต่อไป ในความเป็นจริงแล้ว เราทุกคนต่างมีข้อดีและมีข้อด้อย เราดีกว่าคนอื่นจริงในบางเรื่อง แต่เราก็ด้อยกว่าคนอื่นเช่นกันในบางเหตุการณ์ การเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จึงไม่ช่วยอะไร และทำให้เราลืมไปว่า คนทุกคนมีลักษณะเฉพาะของตัวเอง เปรียบเทียบกันไม่ได้ การที่เราต่างกัน ไม่ได้แปลว่าเราเหนือกว่ากัน และยิ่งไม่ได้แปลว่าเราแย่กว่ากัน แต่แปลว่า เราทุกคนต่างมีความดีงามในแบบของตัวเอง การเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จึงเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ สิ่งที่เราควรทำคือการเปรียบเทียบตัวเราเองในวันนี้ กับตัวเราเองในวันที่ผ่านมา ทุกเข็มวินาทีที่เคลื่อนผ่านไป เราเป็นคนที่ดีขึ้นหรือเปล่า เราเป็นคนที่เก่งขึ้น เราเป็นคนที่ฉลาดขึ้น เราเป็นคนที่งดงามขึ้นหรือไม่ เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่เราควรเป็น คือการเป็นคนที่ดีที่สุด ในเวอร์ชั่นของตัวเราเอง ไม่ใช่เป็นตัวเองที่ดีที่สุด ในเวอร์ชั่นของคนอื่น